ออภัยที่ผมมาช้าไปสักหน่อยคุณผู้ชม E3 กลางสัปดาห์ต้องย้อนหลังเอาจริงๆ และแมตช์นี้นะครับเป็นการฟาดแข่งกันระหว่างแมนซิตี้ที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดเป็นการเชือดเฉือนกันด้วยแท็กติกการวางตำแหน่งแมนซีมาในแผน 2 1 7 ตืดตืดอุปมาเหมือนออกรางวัลลอตเตอรี่เลขท้าย 3 ตัว แต่ไม่ใช่ครับมันคือการเล่นเซนเตอร์ 2 ตัวมีโรดี้อยู่ตรงกลางและที่เหลือ 7 คนมึงอยู่ข้างบนให้หมด ตัดไปฝั่งเบรนท์ฟอร์ดก็ตืดตืดออกเลขท้าย 3 ตัวเหมือนกันครับ คือ 802 เซนเตอร์ 8 ตัวอยู่หน้ากรอบเขตโทษกลางไม่มีและข้างบนมีแค่อีวานโทนี่กับวิเซอร์ฮาลันที่ไม่มีเดอบรอยดูจะเงียบไปสักหน่อย ในขณะที่อีวานโทนี่กับใช้ความเป็นซุปตาคาสิโนแทงบอลวัดใจหลุดเดี่ยวไปได้เสียดายเพื่อนยิงไม่เข้า ไม่งั้นเกมอาจจะพลิกได้ครับ และสุดท้ายก็ตามฟอร์มครับแมนซิตี้เฉือนวิวไปด้วยความผิดพลาดเองของผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดว้าคือขออธิบายความอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดฝ่ายรับเนี่ยเน้นวินัยในการรับมากๆและตั้งรับให้แน่นช่วงเวลาครึ่งแรกเนี่ยคุณผู้ชมมันจะยั้งอยู่ มันจะอุดได้ มันจะมีวินัยยืนตำแหน่งดี เป๊ะ แต่พอผ่านช่วงเวลาไปเนี่ยถ้าฝ่ายรุกเนี่ยมีความอดทนมากพอและฝ่ายรุกเริ่มที่จะเปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนผู้เล่น แล้วก็บุกต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเนี่ยฝ่ายที่จะเพลี่ยงพล้ำก็คือฝ่ายรับอย่างเบรนท์ฟอร์ดเพราะว่าอะไรคุณผู้ชม เพราะว่ายิ่งเวลาผ่านเรี่ยวแรงมันก็หมดไป สัมปชัญญะจังหวะเหยียดขาจังหวะสไลด์ตัวเมื่อหมดแรงเนี่ยคุณภาพมันก็จะลดลง แล้วมันก็จะนำมาซึ่งความผิดพลาด ดังเช่นเซนเตอร์ของเบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนที่เสลอไปวิ่งลื่นล้มเอาไม่งั้นก็จะตามฮาลันทัน อาจจะตัดบอลได้ก่อน ถ้าแกไม่ล้ม ถ้าแกไม่ขาอ่อนเปี้ยหมดแรงไปซะก่อน นี่ขนาดเดอบรอยยังไม่ได้ลงมาในสนามนะครับ คือใช้แค่ความผิดพลาดของฝ่ายคู่แข่งเนี่ยแมนซีก็แกร่งพอที่จะยัดเยียดความปราชัยให้ได้แล้ว